มีเหตุการณ์หนึ่งค่ะจริงๆเหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วนะคะเคลียร์กันเรียบร้อย
อืม
ระหว่างผู้ที่ประสบเหตุกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุในวันนั้นแล้วก็มีการเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของผู้ประสบเหตุ
อืม
ตำรวจโดนด่า
อืม
ตำรวจโดนด่าว่าทำไมถึงไม่เห็นใจประชาชน
อืม
และเขาตั้งชื่อเรื่องว่าขบวนเสด็จ
ครับ
คือเหมือนกับว่าในเรื่องราวเนี่ยพยายามจะบอกว่าเป็นเพราะขบวนเสด็จ
คือแกนหลักของเรื่องที่ผู้โพสต์พยายามจะสื่อที่ดูจากหัวเรื่องนะที่คุณนยาอ่านให้ฟัง
ค่ะ
ขบวนเสด็จ
ใช่เขาบอกว่าเป็นเพราะขบวนเสด็จเลยทำให้เขาจะต้องเดือดร้อนนะคะ
อืม
ผู้ใช้ Facebook ท่านนี้บอกว่าเล่าให้ฟังว่ารถเสียอยู่บนสะพานแถวรัตนาธิเบศร์ค่ะเนื่องจากความร้อนขึ้นแล้วก็พัดลมพัง บอกว่าได้โทรหาช่างแล้วช่างเลยบอกว่าให้จอดรอให้เครื่องเย็นแล้วก็ขับต่อเพราะว่าคอนโดเนี่ยอยู่ใกล้ๆ หลังจากนั้นเธอก็บอกว่าแป๊บเดียวเองค่ะตำรวจก็มาจอดรถเทียบเธอก็แบบหุยดีใจมากเลยคือยังไม่ทันได้โทรหาตำรวจเลยอะตำรวจรู้ได้ยังไง
อืม
นะคะคงแบบสอดส่องอยู่แถวนั้นเห็นรถประชาชนเสียอยู่ก็เลยมาจอดเทียบก็ดีใจค่ะจะได้มีคนช่วยดูอาการของรถให้ก็ลงไปสวัสดีอย่างสวยงามเพราะรู้สึกว่าโอ้โหดีใจเดี๋ยวนี้ตำรวจทำงานไวๆรถเสียปุ๊บเทียบข้างทางแป๊บเดียวก็มาเลยแล้วไม่ได้โทรแจ้งด้วย และหลังจากนั้นเธอบอกว่าแต่ สิ่งที่เราได้รับสารคือให้รีบเอารถออกจากจุดนั้นให้เร็วที่สุดเพราะเดี๋ยวจะมีขบวนเสด็จต้องเอารถมาลากไปจอดรอแบบนี้ไม่ได้เราก็เลยถามไปว่าถ้าใช้รถลากใครต้องออกค่าใช้จ่าย
อืม
คำตอบคือก็คุณต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่าย
คือเจ้าของรถนั่นแหละอืม
เธอก็บอกว่ารู้สึกแย่มากก็เลยไม่ยอมค่ะ ไม่ยอมให้เอารถมาลากก็เลยยืนกรานว่าฉันจะรอจนกว่าเครื่องจะเย็นอย่างที่ช่างบอกแล้วค่อยขับรถกลับไปเนี่ยนะคะแล้วก็ทิ้งท้ายว่าทุกวันนี้ขบวนเสด็จสำคัญกว่าความเดือดร้อนของประชาชนจริงๆหรือปล.เราร้องไห้ไปหนึ่งยกด้วยความรู้สึกแย่มาก
อืม นี่พอโพสต์แบบนี้ไปเนี่ยนะครับก็มีคนเข้าไป คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะครับ
อย่างที่บอกว่าตำรวจโดนด่าค่ะ
ตำรวจก็ คือ สรุปคือรถเสียบนสะพานตำรวจไปเห็นนะตำรวจก็บอกให้ลากไป
รถเสียค่ะ
เอาในความเป็นจริงเนี่ยเรื่องรถลากเนี่ยคุณนันทยาหลายคนที่เคยมีประสบการณ์เรื่องรถเสีย
ค่ะ
กลางทางนะครับถ้าเป็นบนทางด่วนทางด่วนมาถึงทางด่วนบนทางพิเศษการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเลยเนี่ยอันนั้นการทางก็จะมีรถ
ค่ะ มีบริการให้
ลาก ไปลงจุดที่ใกล้ๆเพื่อให้พ้นจากทางด่วนเพราะว่า
ค่ะ
บนทางด่วนเนี่ยจอดรถนานๆมันอันตรายด้วย
อันตรายมากคือเวลาที่คุณรถเสียบนทางด่วนทางพิเศษเนี่ยให้คุณมองหาตู้ส้ม
อ่า
เขาจะมีป้ายเป็นระยะระยะว่าตู้ส้มห่างจากคุณอีกกี่เมตรกี่เมตรทางด้านซ้ายและด้านขวาให้คุณสังเกตดูแล้วคุณเดินไปที่ตู้ส้มพอเดินไปที่ตู้ส้มปุ๊บเนี่ยมันก็จะโอนเข้าไปที่ศูนย์บัญชาการของทางพิเศษ
ฮะ อืม
รถเสียเป็นอะไรก็เดี๋ยวเขาก็จะมาจัดการให้แต่ว่าเขาจะเอารถของคุณลงไปให้ในจุดทางลงที่ใกล้ที่สุด
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องหารถลาก หรือหาช่างมาซ่อมดำเนินการแล้วจ่ายเงินเองนะคะ
ซึ่งต่อให้มีหรือไม่มีขบวนเสด็จเนี่ยนะ
ก็ต้องทำแบบนี้
มันไม่เกี่ยวกับขบวนเสด็จ
ค่ะ
รถผมเสียเนี่ยนะ เพราะว่าทุกคนถ้าจะมีประสบการณ์เรื่องรถเสียนั่นแหละรถลากไม่ได้เนี่ยผมก็เคยไปเสีย
ค่ะ
ก็ ไม่เดือดร้อนตำรวจนะ
ค่ะ
ต่อให้โทรแจ้งตำรวจเนี่ย ตำรวจช่วยได้อย่างมากก็คือตามรถลากให้ นะ แล้วค่าใช้จ่ายเป็นของเจ้าของรถ
จริงค่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวข้องว่าจะมีขบวนเสด็จหรือไม่มีขบวนเสด็จ รถคุณหม้อน้ำพังพัดลมพังดิฉันเคยเจอประสบการณ์แบบนี้
อืม
หม้อน้ำพังพัดลมพัง
อ่า
รถเสียวิ่งไม่ได้ต้องเรียกรถลากมา
ครับ
แล้วพอเรียกรถลากเราก็ต้องจ่ายเงินเองค่ะนี่คุณบอกว่า เรียกรถลากมาแล้วใครเป็นคนจ่าย มันก็ต้องเป็นเจ้าของรถเป็นคนจ่ายอ่ะ
คืออันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นเลยนะของผู้ขับรถนะ
ค่ะ
ไม่มีสวัสดิการเรื่องรถลากฟรีสำหรับประชาชนนะฮะเพราะว่า
อืม
เป็นเรื่องส่วนตัวที่ทุกคนจะต้องรับผิดชอบปัญหาของตนเอง
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ รถคุณเนี่ยเสียบนสะพาน
ครับ
อันตรายมากๆนะคะถ้าหากว่ารถเสียแล้วจอดอยู่บนสะพานแล้วในขณะที่รถคันอื่นก็วิ่งผ่านมาเนี่ย
อืม ครับ
มันอันตรายที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีความจำเป็นที่ตำรวจจะต้องพยายามให้คุณเอารถลงไปจากสะพานนะคะแล้วก็ รวมถึงเรื่องของขบวนเสด็จเนี่ยก็มีคนก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ คือที่คุณเห็นช่วงเวลานี้มันก็น่าจะเป็นช่วงเวลาค่ำๆแล้ว
ครับ
ขบวนเสด็จมาในช่วงเวลาค่ำเนี่ยนั่นแปลว่า ก็มีความพยายามในการที่จะไม่สร้างความเดือดร้อน
เลี่ยงช่วงเวลาการจราจรติดขัด
ให้กับประชาชนแล้วก็ขบวนเสด็จในยุคหลังๆนี้เนี่ย
อืม
ก็อาจจะไม่ได้มีการปิดถนนกันแบบว่าเต็มรูปแบบอะนะคะก็บางขบวนก็จะปิดเฉพาะบางส่วนบางเลนที่จำเป็นเท่านั้นบางเส้นทางที่มีความจำเป็นเท่านั้นเนี่ยก็ถือว่าได้มีการปรับไปเยอะแล้ว
ครับ อืม ฮะ แล้วในแง่ของการรักษาความปลอดภัย
ค่ะ
ไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามนะของผู้นำเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นขบวนเสด็จหรือขบวนของประธานาธิบดีเนี่ยนะครับตำรวจที่เขาจะต้องรับผิดชอบในเส้นทางนั้นเนี่ยอันนี้เป็นหลักการทั่วไปเลยคุณณัฐยา
ค่ะค่ะ
คือเขาจะปล่อยให้มีรถจอดแบบนี้นิ่งๆรอขบวน
ค่ะ
ของผู้นำมาเนี่ยไม่ได้ในแง่ของความปลอดภัยเพราะไม่รู้ว่ารถมีอะไรยังไงนี่เป็นหลักการทั่วไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ตำรวจก็ขอร้องให้คุณเอารถออกไปด้วยการลากมาเนี่ยคุณจะไปถามอีกว่าใครออกค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
นะครับ หนึ่งเนี่ยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับขบวนเสด็จแต่ว่า
ค่ะ
ไม่รู้เจตนาของผู้โพสต์เนี่ยเจตนาอย่างไรนะครับอาจจะระบายหรืออะไรต่างแต่การตั้งหัวเรื่องและเชื่อมโยง แถม มีขมวดตอนท้ายว่าขบวนเสด็จสำคัญกว่าความเดือดร้อนของประชาชนจริงๆเหรอเนี่ย นะมันอันเนี้ยมันทำให้คนเข้าใจไปอีกแบบหนึ่งว่าเจตนาในการที่คุณจะสื่อจะเปรียบเทียบเพื่ออะไรนะฮะ
ค่ะ แต่เอาล่ะสุดท้ายอย่างที่ได้กล่าวไปนะคะว่าเรื่องนี้มันจบลงเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทางผู้โพสต์เองก็บอกว่าตอนนี้ ทางเธอกับตำรวจเนี่ยได้ปรับความเข้าใจกันแล้วประเด็นของเรื่องเกิดจากความเข้าใจผิดและเรื่องของการสื่อสารเป็นประเด็นสำคัญทำให้เกิดการโพสต์เรื่องนี้ไปเนี่ยนะคะตอนนี้เธอไม่ได้ติดใจตำรวจนายนั้นแล้วขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอลบโพสต์เก่าด้วยเพราะบอกว่าเป็นการไม่ดีที่เธอโกรธพี่ตำรวจนายนั้นเกินเหตุจนต้องมาโพสต์ในที่สาธารณะพี่ตำรวจขอโทษเธอแล้วเธอก็ขอโทษพี่ตำรวจที่ทำให้เกิดเหตุเช่นเดียวกันก็คือตอนนี้เคลียร์กันมาเรียบร้อยไม่ได้มีปัญหาแต่เข้าใจว่าในสถานการณ์ตอนนั้นคงโพสต์ด้วยความโกรธนะคะแล้วก็ไม่เข้าใจกับสถานการณ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นหน้าที่ของใครอะไรยังไงและควรจะต้องผู้ใช้รถใช้ถนนเองเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบรถของตัวเองด้วย
ฮะ คือขับรถต้องมีความรู้นะนอกจากรู้เรื่องกฎจราจรก็ต้องรู้ว่าไอ้เนี้ยคุณต้องจ่ายนะ แล้วเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่โอเคเรื่องคุณกับตำรวจส่วนหนึ่งแต่การไปโพสต์แล้วก็ไปพาดพิงทำให้ คนเข้าใจไปโอ้ขบวนเสด็จมาและประชาชนเดือดร้อนเนี่ยอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับ